Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
รันบอลต้อนรับคริสต์มาสลุงแซนต้าแจกเงินฟรี ส่งท้ายปีเก่าแจกฟรี ที่ อาร์ บี แปดแปด
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันอาทิตย์ที่ หก มกราคมนะครับผมอยู่ผมเช่นเคยผมป๊อกกี้นะผมก็มารับที่อัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ครับวันหยุดครับวันอาทิตย์ก็ขอให้หยุดพักผ่อนละกันนะครับผมให้เต็มที่เลยไม่ว่าจะไปเที่ยวเอยหรือไปช้อปปิ้งกันเอยผมก็ขอให้สนุกสนานกันเลยนะครับผมอ่าพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วก็ทำงานให้อย่างเต็มที่นะครับอ่ะเริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่านะครับผมก็มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เริ่มที่คู่แรกนะผมก็เป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันผมเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีนะครับผม ชุดนี้นะผมเชลซีครับก็ประเดิมสนามครับด้วยการใส่ทางด้านของเดมบาบาครับศูนย์หน้าตัวใหม่นะผมก็ลงประเดิมสนามในเกมนี้เลยผมก็ drop ทางด้านของตอเรสนั้นเป็นตัวสำรองไปนะครับผมเริ่มมานะครับผมก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับเซาท์แฮมป์ตันนั้นได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากทางของเจโรริเกสนะผมในนาทีที่ ยี่สิบสอง นะครับผมแล้วก็เหมือนเป็นการกระตุกหนวดสิงจริงๆนะผมจากนั้นครับเชลซีก็มาได้ ห้า ประตูรวดเลยนะครับผมก็ได้จากศูนย์หน้าคนใหม่ของเรานะครับเดมบาบาผมสองลูกเลยนะครับผมแล้วก็ได้จากทางด้านของโมเสสนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของอีวานโนวิชแล้วก็สุดท้ายครับปิดท้ายด้วยจุดโทษจากทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดก็ทำให้เชลซีนั้นเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะผมก็เข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็มาที่อีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ก็เป็นทางด้านของแมนยูนะครับผมใน ทีมนี้ครับก็ใช้ของเวลเบคคู่กับชิชาริโต้ผมก็ฟาร์มซี่นั้นก็เป็นตัวสำรองครับในเกมนี้แล้วก็เป็นทางด้านของแมนยูครับเป็นทางด้านของทอมเคเวอรี่นะครับผมได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับจากนาทีที่ยี่สิบสามครับหลังจากนั้นนะผมก็เป็นเวสต์แฮมครับมาตีเสมอได้ผมจากทางด้านของเจมส์คอรินนะผมก็เป็นการแอสซิสต์สวยๆของทางด้านของโจโคที่ไปเดินสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ด้วยนะครับผมจากนั้นครับนาทีที่ห้าสิบเก้าครับก็เป็นทางด้านของเจมส์คอรินแล้วก็เป็นโจโคที่แอสซิสต์ให้เหมือนเดิมนะผมก็ให้เวสต์แฮมนั้นขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม ก็ทำท่าเวสต์แฮมเตรียมที่จะดีใจแล้วผมจะได้เข้ารอบแล้วสุดท้ายครับก็เป็นตัวสำรองครับศูนย์หน้าครับโรวินพาวเวอร์ซี่ครับที่เปลี่ยนลงมาตัวสำรองแล้วก็มายิงตีเสมอได้ครับในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งนะครับในช่วงทดเวลาสุดท้ายนั่นเองในครึ่งหลังก็เสมอกันไปครับสองประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องไปแข่งกันใหม่ครับที่บ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ แล้วก็มาที่คู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมพบกับทางด้านของวัตฟอร์ดนั่นเองนะครับผมก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะผมเออในเกมนี้ครับก็ไม่มีทางด้านของกูนอาเกโรที่มีอาการบาดเจ็บนะครับผมก็เป็นทางด้านของเตเบสนะผมก็ได้ยิงประตูขึ้นนำก่อนเลยนะครับผมจากนาทีที่ ยี่สิบห้า จากนั้นนะผมก็เป็นทางด้านของแกเรตเบลลี่ผมมาบวกประตูที่สองให้แมนซิตี้นำห่าง สองศูนย์ ก่อนที่จะปิดท้ายครับจากทางด้านของมาโกโรเปสนะครับผมในนาทีที่ เก้าสิบผมก็ทำให้แมนซิตี้นั้นเอาชนะวัตฟอร์ดไปอย่างสบายครับสามประตูต่อศูนย์ก็เข้ารอบต่อไปเช่นเดิมผมแล้วเกมนี้ครับก็จะเห็นรอยยิ้มของทางด้านของมันชินี่แล้วก็เคนโอนั่นเองครับโบโลโตลี่ผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจับมือทักทายกอดคอกันนะก็เป็นการลบภาพบาดหมางกันของพ่อลูกคู่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนคู่อื่นนะผมที่น่าสนใจนะครับผมใน เอฟ เอ ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมก็มีทางด้านของโบตันนะครับผมก็เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปสองประตูต่อสองนะครับผมปีเตอร์โบโรนะผมก็แพ้ทางด้านของนอริชไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับควีนพาร์คเรนเจอร์ผมก็เสมอกับเวสต์บรอมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะผมคอรี่นะครับผมก็แพ้ทางด้านของเรดดิ้งไปหนึ่งประตูต่อสามครับแอสตันวิลล่าเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปสองประตูต่อหนึ่งสเปอร์ครับเอาชนะโคเวนทรีไปสามประตูต่อศูนย์ครับวีแกนนะผมเสมอบอร์นมัธไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไบรตันครับผมเอาชนะนิวคาสเซิลไป สองศูนย์ ครับโอ้คู่นี้ที่ความคาดหมายเลยทีเดียวนะผมส่วนคู่ที่เสมอกันผมก็ต้องกลับไปแข่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ บ้านของทีมเยือนในนัดนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับผมก็มีเตะด้วยกันครับเมื่อคืนนี้ผมก็มีทางด้านของกรานาดานะผมก็แพ้ทางของบาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับผมเรบันเต้ผมเอาชนะทางของบิลเบาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมเซบีย่าครับผมเอาชนะทางของโอซาซูน่าไป หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็ลาคอรุญญาเอาชนะมาลาก้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันครับแล้วก็มีกาโชเซียอิตาลีครับสองคู่ครับบราซิโอครับเอาชนะกายาลีไปสองประตูต่อหนึ่งนะผมแล้วก็คาตาเนียผมก็เสมอกับโตริโนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ อ่านี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมที่น่าสนใจแล้วก็เรามากันที่ข่าวข่าวของเราบ้างนะครับผมหลังจากที่ เป็นตัวสำรองอยู่เสียนานนะครับผมสำหรับทางด้านของ โยฮันชิรูนะผมประการหลังของทางด้านของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดนะผมอาร์เซนอลนั้นก็ประกาศนะผมก็ยืนยันนะครับว่าจะปล่อยตัวทางด้านของชิรูนั้น ให้กับทางด้านของฮันโนเวอร์นั้นยืมจนจบฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทางด้านของชิรูนะครับผมก็เคยทำผลงานอย่างโดดเด่นมากเลยครับในนัดลีกครับผมในปี สองพันสี่ นะครับผมที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งแต่ก็หลังๆมาก็ต้องตกเป็นตัวสำรองนะผมเพราะว่ามีทั้งโทมัสแฟนบาเลนเลยนะครับผมหรือกอสซินี่เอ่ยนะครับผมอีกหลายๆคนเลยนะครับผมทำให้ฤดูกาลนี้นะผมเขาลงสนามเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับผมทั้งที่ฝีมือก็ถือว่ายังโอเคนะผมก็สุดท้ายครับอาร์เซนอลก็เลยตัดสินใจนะครับให้ฮันโนเวอร์นั้นยืมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะก็ถือว่าไปเรียกฟอร์มแล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของโยฮันชิรูนะครับ แล้วก็มาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวของอดีตนักเตะเชลซีครับหรือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับนั่นคือทั้งของดิเอ ดร็อกบาครับฮีโร่ขวัญใจของสาวกสิงห์บลูนะครับผมก็เอเย่นต์ของดร็อกบานะครับผมก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านของกองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้นะผมที่ปัจจุบันครับสังกัดอยู่สโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะผมก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าเตรียมที่จะมาค้าแข้งในยุโรปนะครับโดยเฉพาะกาโชเซียอิตาลีนั่นเองนะครับผมเพราะว่าทางด้านเจ้าตัวนั้นนะผมก็เริ่มไม่มีความสุขครับกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับผมแล้วก็มีสองทีมยักษ์ใหญ่นะผมอย่างยูเว่และเอซีมิลานนั้นสนใจที่จะดึงมาร่วมทีมพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาเลยทีเดียวนะครับผมก็กองหน้าวัยสามสิบสี่ปีนะครับผมก็ลงให้กับเซินหัวไปแล้วสิบเอ็ดเกมผมก็ยิงไปแปดประตูด้วยกันนะครับถือว่าฟอร์มยังดีอยู่เลยนะผมก็ตอนนี้ผมก็มาเรียกความฟิตอยู่กับเชลซีนะครับผมก็ยังไงก็ตามนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของดร็อกบานั้นจะย้ายไปอยู่ทีมใดผมก็อย่างน้อยครับก็มีสองทีมยักษ์ใหญ่ครับอย่างยูเว่แล้วก็เอซีมิลานที่ต้องการอยู่นะครับ โดยเฉพาะมิลานครับเพิ่งเสียปาโต้ไปด้วยผมแล้วกองหน้าตอนนี้ก็มีแค่ ทางด้านของเอชาวีคนเดียวนะครับผมยังไงก็นะถ้าได้ดร็อกบาไปเสริมอีกคนก็อาจจะทำให้ฟอร์มของเอซีมิลานนั้นกลับมาก็ได้นะครับผมยังอยู่ที่กาโชเซียอิตาลีนะครับผมก็เป็นข่าวดีของทางของอินเตอร์มิลานบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะผมก็ล่าสุดครับทางสโมสรอินเตอร์มิลานนะผมก็จับเซ็นสัญญานะครับผมต่อสัญญาต่อไปยาวๆเลยครับสำหรับแบ็กซ้ายเลือดซามูไรนะครับผมนั่นคือทางของนากาโตโมะนั่นเองนะครับผมก็เซ็นสัญญายาวนะครับผมถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก เลยครับ ก็ทางด้านของนา นากาโตโมะนะครับผมก็อายุอานามครับยี่สิบหกปีนะครับผมก็เล่นให้กับทางด้านของอินเตอร์มิลานไปแล้วแปดสิบหกเกมผมก็ยิงไปทั้งสิ้นหกประตูนะผมก็ถือว่าเป็นปราการหลังชาวเอเชียนะครับเลือดซามูไรคนหนึ่งที่ถือว่าเล่นได้ดีทีเดียวผมก็มีหลายทีมสนใจครับสุดท้ายแล้วก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับผมก็ต่อสัญญายาวถึงมิถุนายนปี สองพันสิบหก เลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของทางด้านของอินเตอร์มิลานไปนะครับ แล้วก็มาที่ข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นของลาลิกาสเปนบ้างนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นคือกุนซือนะผมนิโต้นะครับผมก็เป็นคุณบอสใหญ่ของ บาร์เซโลนานั่นเองนะผมหลังจากที่นะผมก็ไปรักษาอาการเจ็บป่วยนะผมที่พบ ต่อมมะเร็งที่ต่อมน้ำลายนะครับผมก็ล่าสุดนะผมแบบผู้ช่วยผู้จัดการทีมนะครับผมโลอูลานะครับผมก็ออกมายืนยันนะครับผมว่าทางด้านของติโต้นะผมจะกลับมาคุมทีมข้างสนามในวันอาทิตย์นี้นะผมในการที่ บาร์เซโลนาจะพบกับทางด้านของเอสปันยอนนะครับผมก็อาการตอนนี้ครับของติโต้นั้นถือว่าดีขึ้นแล้วผมแต่ก็ต้องยัง ใช้อาการรักษาต่อไปเรื่อยๆนะผมติโต้นะครับผมก็มาดูนะครับมาโผล่ในทีมครับมาดูการฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ในเกมดาร์บี้แมตช์วันนี้นะครับผมที่บาร์เซโลนาจะพบกับทางของเอสปันยอลนะครับผมทางของติโต้นั้นก็จะมาคุมทีมอยู่ข้างสนามด้วยนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของบาร์เซโลนาผมก็ที่จะได้กุนซือคนเก่งกลับมาคุมทีมอยู่ข้างสนามครับก็ถือว่าเป็นการเรียกฟอร์มกระตุ้นของนักเตะได้ดีทีเดียวนะหลังจากที่ฟอร์มยังร้อนแรงตลอดเลยนะสำหรับบาร์เซโลนา อันนี้มาถึงข่าวเศร้านิดนึงนะครับผมก็เป็นทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับผมเมื่อวานนี้คงจะทราบข่าวกันแล้วครับสำหรับศูนย์หน้านะครับผมก็คือทางด้านของคุณอังเกโลนั่นเองครับผมก็ล่าสุดนะผมก็ประกาศแยกทางกับภรรยาสาวแล้วครับจีอานีน่านะผม ก็เป็นลูกสาวนะครับของดิเอโก้มาราโดน่านั่นเองนะผมก็หลังจากที่แต่งงานกันมานะครับผมสี่ปีผมก็ได้มีลูกชายหนึ่งคนนะครับอายุสามขวบด้วยกันนะผมแต่แล้วครับล่าสุดนะผมก็ทุกอย่างก็ต้องจบลงด้วยดีนะผมก็ทางด้านของภรรยาสาวนั้นก็ทวิตเตอร์ลงไปในข้อความครับว่าเราแยกทางกันแล้วนะผมเพราะว่าเหมือนมีอะไรที่ลำบากในชีวิตกันมาโดยตลอดนะครับผมสื่อก็คาดเดากันนะครับผมว่าสาเหตุที่แยกทางกันนะครับผมก็อาจเป็นเพราะ มีเรื่องปัญหาส่วนตัวกันผมเพราะว่า มีการทะเลาะวิวาทกันนะครับผมในงานเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ส่วนทางด้านของอีกสื่อหนึ่งก็คาดเดากันอีกนะครับว่าหรือว่าเป็นเพราะทางด้านของ คุณอังเกโลนั้นไปติดพันนักร้องสาวคนบ้านเดียวกันอายุอานามยี่สิบหกปีเองนะครับผมยังไงก็ตามก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรผมแต่ก็ทั้งคู่ก็แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็ทางด้านของภรรยาสาวนะผมก็ยังชื่นชมนะครับผมทางด้านของคุณอังเกโลครับว่าเป็นคุณพ่อที่ดีนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับนะส่วนทางด้านของคุณเองนะผมก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้ยังคิดถึงลูกชายมากๆเลยนะหลังจากที่แยกทางกับภรรยาสาวแล้วนะครับผมเพราะว่าเขารักลูกชายมากนะผมก็ใครก็คงจะจำได้นะอุ้มลูกลงสนามทุกนัดนะอย่างงู้นอย่างนี้นะผมก็ถือว่าเป็นพ่อคนที่ดีจะจะเป็นคุณพ่อยังหนุ่มเนี่ยอายุอานามก็ยี่สิบสี่ปีเองนะครับผมอ่ะสำหรับคุณอังเกโลผมตอนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับผมเอ็นร้อยหวายนะผมก็ต้องรักษาตัวไปถึงประมาณสี่สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคุณอังเกโลนะผมก็รักษาอาการทั้งบาดแผลใจแล้วก็บาดแผลที่กายด้วยนะครับสำหรับคุณอังเกโลนะก็อย่างน้อยครับแมนซิตี้กันก็ต้องไม่ได้ใช้กูลก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญด้วยครับต้องเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะยังไงก็ต้องดูนะครับว่าฟอร์มเขาจะตกหรือไม่อะไรยังไงนะครับ อ่ะวันนี้ก็มวยข่าวค้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะปิดท้ายที่โปรแกรมนะครับผมวันนี้มีโปรแกรมก็มี เอฟ เอ ครับนะครับผมก็สองทุ่มครึ่งนะครับผมก็มีทางของสวอนซีจะพบกับทางของอาร์เซนอลครับผมสนุกมากเลยแล้วก็คู่ดึกครับห้าทุ่มนะผมก็เป็นทางของแมนฟิลนะครับไม่ใช่แมนยูนะแมนฟิลนะครับผมพบกับทางของลิเวอร์พูลนะผมคู่นี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดนะครับเวลาห้าทุ่มตรงด้วยกันก็มีกาโชซีไอตาลีครับวันนี้มีเตะด้วยกันหลายคู่เลยครับหกโมงครึ่งครับบูเนเซ่พบอินเตอร์มิลานนะผมสามทุ่มมีเคโวกับแอตแลนตาครับฟิออเรนติน่าพบ เปสคาร่าผมเจนัวพบโบโลญญาผมยูเว่พบซามโดเรียครับเอซีมิลานพบเซียนาผมปาม่าพบปาเลโมนะผมแล้วก็ตีสองสี่ห้าครับนาโปลีพบโรม่าผมโอ้โหน่าดูทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีไลกาสเปนผมกลับมาเตะอีกแล้วเช่นเดิมนะครับหกโมงครับเซตาบิโก้พบกับบายาโดริดนะครับผมแล้วก็ห้าทุ่มครับเรอัลมาดริดครับพบเรียลสละเรียลโซซิดัดนะครับผมแล้วก็ตีหนึ่งครับบาร์เซโลนาพบเอสปันยอลนะครับผมแล้วก็ตีสามครับมาลาก้าพบแอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่ะถือว่าสนุกสนานนะครับผมสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ผมยังก็ขอให้สนุกสนานและลุ้นกันอย่างสุดมันเลยโดยเฉพาะนี่ครับผู้สนับสนุนดีๆครับ อาร์ บี แปดแปด ผลลุ้นเกมกีฬาผ่านมือถือต้อง อาร์ บี แปดแปด ครับขอให้ลุ้นกันอย่างสุดมันผมโปรโมชั่นดีๆจาก อาร์ บี แปดแปด นะครับผมยังไงวันนี้ก็คงหมดเวลาของผมแล้วพรุ่งนี้พบกับผมได้ใหม่เช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.